และนี่ก็คือรายการที่พ่อเราสั่งนะของเจ้านี่ ผมขอร้องได้ไหมผมไม่อยากอุ้มไปอุบลด้วย วันนี้เราก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันนะคะ ที่แม่เราจะใช้ไปทำอะไรบ้าง อันดับแรกเราก็แต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันตอนเราแต่งเสร็จเลย ก็คือเรากำลังจะแต่งหน้าใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็โดนไปหนึ่งแมตช์ โดยไอ้เจ้านี่ ดูเละจังวะ โดยไอ้เจ้านี่ เราก็แต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปถามพ่อกับแม่กันว่า เอาอะไรบ้าง เลย วันนี้เอาอะไรบ้าง
เอาไปล้างรถให้แม่เนี่ย
ล้างรถหนึ่ง ล้างแค่รถแมันบอ แล้วเราก็ไปถามพ่อกันต่อนะคะ
ลูกปืนหกสามศูนย์ศูนย์
กับอีอย่างอีก
เรียบร้อยกล่องกล่องหนึ่ง
ต้องเขียนเอาอะ พ่ออีอย่างเนี้ยก็ หัวเทียน
เรียบร้อย
เวฟ เกียวสั้น กับขวน
มาก่อนมานี่ก่อน
หัวเทียนเรียบร้อยเกียวสั้นนี่เอา และนี่ก็คือรายการที่พ่อเราสั่งนะคะทุกคน แล้วก็ไปกันเลย วันนี้เรามีภารกิจสองอย่างก็คือ ซื้ออะไหล่รถกับล้างรถ เราก็มีอะไรจะบอกนะคะทุกคน คือเมื่อกี้เรากลับรถอยู่เราเขี่ยวมาข้างนอกเราเพิ่งคิดได้ว่า เราจะเอากีตาร์ไปส่งด้วยแล้วเราลืม <laughs> มัวแต่ถ่ายคลิปแล้วเราลืมเอากีตาร์ด้วยนะคะ เราต้องกลับบ้านไปใหม่ไปเอากีตาร์นะคะ ทุกคน เราส่งพัสดุกลับ ลืม ร้านบ้านเราก็สวยมากเลยนะทุกคน เราก็ถึงร้านกันแล้วนะคะทุกคน นี่อันนี้ร้านที่ เรา มานะคะ ร้านที่เรามาซื้อนะคะ ก็ล็อกรถแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ถึงแล้ว ของขึ้นรถแล้วนะคะ นี่ นี่ก็คือของที่เราซื้อนะคะ ภารกิจต่อไปก็คือเราจะไปส่งกีตาร์ ตัวโปรดเรานะคะ เราไม่ได้เล่นมาสองปีแล้ว อันนี้เราจะไปส่งส่งไปอุบลกันนะคะทุกคน นี่คือน้องกีตาร์เรานะคะ สายเยอะมาก
A few moments later.
คือเราไม่ได้ส่งนะคะกีตาร์มันส่งไม่ได้เขาบอกมันใหญ่เกินไม่มีกล่องใส่ไม่รับส่ง เราจะไปถามต่อที่ไปรษณีย์นะคะ เราก็จะไปถามกันนะคะว่า น้องสามารถส่งได้ไหม พี่คะ กีตาร์ส่งได้ไหมคะ ไม่รับใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะ โอ้ยเราจะร้องเขาไม่รับส่งกีตาร์ผมขอร้องได้ไหมผมไม่อยาก อุ้มไปอุบลด้วย โอ้ยเป็นเรื่องน่าเศร้ามากไม่มีร้านไหนรับส่งกีตาร์เลย <laughs>
Mission failed.
ภารกิจเอารถไปล้าง ไปกันเลย อันนี้เราก็เอารถมาฝากล้างไว้แล้วนะคะ ทุกคน เราก็ให้กุญแจพี่พนักงานล้างรถไปแล้วเราก็จะเดินไปปตท ตรงข้ามนะคะ ป้ายปตทอยู่ไหนวะ ปตทอยู่นี่เอาอยู่ไหน เราก็จะเดินไปปตทกันนะคะเราก็จะ ตอนนี้ปตทสามบาทแล้วนะคะเราก็จะเดินข้าม ใหญ่ไปเลยนะคะ เราจะไปซื้อข้าวที่เซเว่นแล้วเราก็จะกินอเมซอน เสียงรถเยอะมาก เราขอเดินข้ามถนนก่อนนะคะทุกคน เข้ามาในเซเว่นแล้วนะคะ เราก็จะหาอะไรไปกินรอนะคะ เซเว่นจะเอาอันนี้หน่อยนะคะ แซนด์วิชนี่นั่นแหละ อืมเราก็ได้กะเพราอีกหนึ่งนะคะ เครปเย็นเหรอ เครปบราวนี่ช็อกโกแลตวิปครีมเอาซื้อ แล้วก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ ของกินที่เราได้แล้วเราก็จะไปรอที่อเมซอนกันนะคะเราจะกินชาเขียวปั่นแก้วนึงเราไม่ได้กินอเมซอนนานแล้ว ตอนเราอยู่มอเราได้กินแต่ชัยวัฒน์ แต่เรามาอยู่บ้านเราได้กินอเมซอนนะคะ อเมซอน นี่ก็เราเราก็ได้ชาเขียวกันมาแล้วนะคะทุกคนชาเขียวอเมซอน นะคะเราก็จะนั่งกินข้าวกินชาเขียว รอ สองชั่วโมงใช่ไหม เขา สดชื่น อันนี้เราก็ล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถึงบ้านแล้ว นี่ บ้านเรานะคะ มีน้องแบบสะอาดมาก สะอาดมากแบบ ว้าว สะอาดแบบว้าว สะอาดแบบว้าว ข้างในรถก็สะอาดนะคะ นี่ เพราะว่ามีน้องหมามาต้อนรับนะคะ อันนี้เราก็ จบภารกิจเราแล้วนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย